สวัสดีครับ เอส ซี บี three Minute Fund Time สาม นาทีกับกองทุนรวม วันนี้เราจะมาพูดถึงกองทุนรวม SCBPGF กองทุนนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ กองทุนรวม SCBPGF หรือ SCB Platinum Global Fund เป็นกองทุน Feeder Fund ที่เน้นการลงทุนในบริษัทขนาดใหญ่ ในฝั่งของกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วอย่างอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น โดยผ่านกองทุนหลักคือ ดี ดับเบิลยู เอส Investment Cocky Sectors Plus ที่ให้ความสำคัญกับหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดี และมีแนวโน้มเติบโตในอนาคต จุดเด่นของกองทุนหลัก กองทุนมุ่งเน้นการคัดเลือกหลักทรัพย์จากความสามารถในการสร้างรายได้ของกิจการเป็นหลัก โดยใช้กระบวนการคัดเลือกหุ้นของ Clocky ในการประเมินมูลค่ากิจการ กองทุนหลักจะนำบริษัทขนาดใหญ่จำนวน แปดร้อยห้าสิบ บริษัทที่กระจายอยู่ในประเทศสหรัฐ ยุโรป และญี่ปุ่น มาจัดกลุ่มอุตสาหกรรมออกเป็น เก้า อุตสาหกรรม เพื่อวิเคราะห์และคัดเลือกหุ้นโดยเข้าไปวิเคราะห์งบการเงิน แล้วนำมาเปรียบเทียบหาอัตราผลตอบแทนตามวิธี Clocky โดยทางกองทุนจะเลือก สาม อุตสาหกรรมที่มีค่าเฉลี่ยของ Clocky Economic พี อี ต่ำที่สุดจาก เก้า อุตสาหกรรม และคัดเลือกหุ้นที่มีค่าเฉลี่ยของ Clocky Economic พี อี ต่ำที่สุดจาก สาม อุตสาหกรรมดังกล่าว ดังนั้นการใช้กระบวนการคัดเลือกหุ้นของ Clocky มาคัดเลือกหุ้นนั้นทำให้เราได้หุ้นแบบ Value Stock ที่มีพื้นฐานดี มีแนวโน้มที่เติบโตอย่างมั่นคง ราคาถูก และมีความเสี่ยงทางการเงินต่ำ กองทุนนี้เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่สามารถรับความผันผวนของหุ้นได้ ซึ่งอาจปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหรือต่ำลงกว่ามูลค่าที่ลงทุนได้ ผู้ที่สามารถลงทุนในระยะกลางถึงยาว โดยคาดหวังผลตอบแทนในระยะยาวที่ดีกว่าการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วไป จากข้อมูลใน Fund Fact Sheet ณ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทุนลงทุนอยู่ สาม อุตสาหกรรมได้แก่ Communication Service Healthcare Utility โดยเงินลงทุนส่วนใหญ่ลงทุนอยู่ในประเทศอเมริกากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ผลตอบแทนของกองทุน SCBPGF ที่ผ่านมา ณ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงย้อนหลัง หนึ่ง ปีอยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ เก้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ความเสี่ยงอยู่ที่ สี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เรามาดูในกองทุนหลักกันบ้างนะครับ ผลตอบแทนของกองทุนหลักณวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต อย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ในส่วนของค่าธรรมเนียม กองทุนนี้มีค่าธรรมเนียมในการเสนอขายที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีค่าธรรมเนียมการจัดการประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์